สุดท้ายของการรับสมัครสวที่อำเภอเมืองสงขลาประชาชนก็ทยอยยื่นเอกสารต่อเนื่องคาดว่าตลอดทั้งวันก็จะมีการเข้ามาสมัครจำนวนมากนะครับขณะที่ทางกกตเองก็เฝ้าจับตาหลังพบรายงานมีการระดมคนสมัครจ่ายค่าเสียเวลาสูงหลายพันบาทต่อคนครับ วันสุดท้ายของการเปิดรับสมัครสวในพื้นที่ของอำเภอเมืองสงขลานะครับในช่วงเช้ายังไม่คึกคักมากนักแต่ก็มีผู้สมัครบางส่วนที่เดินทางมาเฝ้ารอก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนื่องจากว่าในแต่ละวันของพื้นที่เมืองสงขลาตั้งแต่วันแรก ยี่สิบ พฤษภาคมเป็นต้นมาผู้สมัครเดินทางเข้ามาในช่วงสายๆนะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็พร้อมประจำจุดเตรียมให้บริการผู้สมัครเดินทางเข้ามาตลอดทั้งวันครับ ผู้อำนวยการการเลือกอำเภอเมืองสงขลาเปิดเผยว่าในช่วงวันแรกๆมีทีท่าว่าจะเงียบเหงาแต่เมื่อเข้าช่วงวันที่สามและก็วันที่สี่ของการรับสมัครกลับมีผู้สมัครเดินทางเข้ามายื่นเอกสารกับเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นอย่างหนาตาทำให้เกิดความล่าช้าในกระบวนการกรอกข้อมูลเล็กน้อยครับซึ่งแต่ละคนจะใช้เวลาในกระบวนการทั้งหมดจนชำระเงินและก็รับใบสมัครเสร็จสิ้นเนี่ยประมาณ สี่สิบ นาทีต่อคน เนื่องจากมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้บันทึกข้อมูลจำนวน สี่ เครื่องและคาดว่าวันนี้วันสุดท้ายนะครับจะมีผู้มาสมัครอีกจำนวนมากตามการคาดการณ์ของกกต.ที่บอกว่าผู้สมัครจะกระจุกตัวในวันสุดท้ายและผู้สมัครที่อยู่ระหว่างการตัดสินใจก็จะเดินทางเข้ามาในวันนี้เช่นเดียวกันครับ
ส่วนปัญหาอุปสรรคที่ทำให้เกิดความล่าช้าก็จะเกิดกับกลุ่มผู้สมัครที่ไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ แต่มีการทำงานหรือศึกษาอยู่ในพื้นที่ตามคุณสมบัติที่มีอยู่ในการประกาศไว้ ซึ่งจะต้องมีการขอเอกสารหลักฐานเพิ่มเติม ซึ่งขั้นตอนนี้ใช้เวลานานพอสมควรค่ะ และบางรายสมัครในกลุ่มที่ต้องใช้เอกสารประกอบหลายอย่าง อย่างเช่น กลุ่มประชาสังคมจะต้องมีหลักฐานประกอบการเป็นคณะกรรมการสมาคมต่างๆ ซึ่งบางรายไม่ได้เตรียมมาทำให้เจ้าหน้าที่ต้องสร้างความเข้าใจและให้ไปเตรียมเอกสารมาให้ครบถ้วนเพื่อจะสมัครให้ทันเวลา ส่วนเรื่องจำนวนผู้สมัครของแต่ละพื้นที่และกลุ่มสายอาชีพว่าจะมีกลุ่มใดสมัครมากน้อยแค่ไหน ทางกกต.จะมีการสรุปและประกาศออกมาเป็นรายชื่อหลังจากการรับสมัครเสร็จสิ้น และตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยว่าถูกต้องหรือไม่ และจะต้องไม่มีการกระทำความผิดที่ขัดต่อกฎหมายขณะที่ทางกกต.สงขลากำลังเฝ้าจับตามองค่ะหลังพบว่าในบางพื้นที่ ซึ่งในวันเดียวกันมีผู้มาสมัครเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว และมีรายงานว่ามีการระดมคนสมัครจ่ายค่าเสียเวลาสูงหลายพันบาทต่อคน ด้านนางพเยสิริโชติผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาก็เปิดเผยว่าจากกรณีที่มีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการจ้างให้มาสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาแล้วไปเลือกกันเองในกลุ่มนั้น ขณะนี้ทางกกต.สงขลาได้มีการประสานไปยังจุดรับสมัครทุกแห่งในจังหวัดสงขลาเพื่อดำเนินการตรวจสอบค่ะ
นอกจากนี้ครับมีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วและหน่วยการข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบความเคลื่อนไหวและพฤติกรรมของกลุ่มผู้สมัครในทุกอำเภอเพื่อป้องปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายการเลือกสวซึ่งหากพบว่ามีผู้สมัครหรือประชาชนกระทำความผิดมีหลักฐานชัดเจนเจ้าหน้าที่จะดำเนินการทันทีครับ